ใช่แล้ว
บอลเลยซื้อเลยนะ
นี่จะคุณไง
จริงเหรอให้พี่เต้ลองถ่ายเลย
นี่ก็สองรอบแล้วนะ
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับเต้
ให้พี่เต้ลองถ่ายได้เหมือนเกาหลีจริงไหม
ทำธุระอยู่พ่อ
เขาบอกมันจะมีแอป
จะเพิ่งเข้าดิ
อาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยดูจากหน้าคนที่เข้ามา
เขามาจัดงานแต่งเปล่าวะ
งานแต่งงานแต่ง
มีงานแต่งนี่ไง
รถ
นั่นไงรถเห็นไหมมีรถผูกโบ
สีชมพูอยู่อะ
ฉลองมงคลสมรส
เนี่ยอยากไปฉลองไหมล่ะ
นี่
ไม่ใช่ รถเพื่อนพี่เอพี่เอนี่
รถพี่เอกไม่ใช่คันนี้เหรอรถพี่เอกเป็นรถกระบะ
อ๋ออันนั้นนี่คือจองไว้ให้ใบใช่ไหม
คันนี้เหรอ
คันที่ติด
ตอนนี้ยังว่างอยู่
ใช่สีดำ
ไม่ออกมา ไม่นานไปไหม
สีดำไม่ใช่เหรอ
สวยๆนะ
มีหลายคันมั้ง
มันก็แพงกว่าแหละ
พี่เต้บอก
เขา
เออนั่นแหละ
ถอยอีก
ถอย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 ออกมาหน่อยหนึ่งเออนั่นแหละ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 
อยู่ไม่ได้อยู่แถวรัชโยธิน
เปลี่ยนแอค
เฮ้ยถ้ามันจะยืนตรงกับรบธงชาติขนาดนั้น
ไม่ต้อง
เออจ้ะ
นั่น
เออ
เออเดี๋ยวคืนนี้แหละคืนนี้แหละเดี๋ยวโอนไปคืนนี้เลย
น่ารัก
นี่
จ้ะ
ยังกับอึนซัง
อันนี้อื่น
สุดๆได้
กลับไปดูอึนซังดีกว่า
ได้เลยได้เลย
กลับบ้านแล้วพี่
เจมส์จี
ได้ทำลูกแล้ว อยู่บ้าน
ตั้งแต่สมัย
เจมส์จี
ใช่ไหมมันเหงาใช่ไหม
ปิดคอมแต่ทุ่มนึงอ่ะบางที
เนดี้
สมัยนี้ไปถ่ายแบบที่ญี่ปุ่น
เปล่าสงสัยว่ารูปเนสเหรอ
รูปเนสไง
นาฬิกาดิฉันน่ะ
เห็น
ขายนาฬิกา
เหมือนขาวกว่าตัวจริง
จ้า
ไม่ใช่หมายถึง
อุ้ยแต่วันนี้แต่งหน้าเข้มเหอะ
ภาพ
โอ้ยขาวเหรอเนี่ยวันนี้
เออวันนี้แต่งหน้าเข้มมาก
เขาแต่งสีแทน
แทนที่จะขาว
แทนที่จะขาวกลายเป็นดำ
จริงๆเขาแต่งสีแทน
แล้วพอใส่ไฟแล้วมัน
วันเนี้ยไม่เอาก็วันนั้นเราไปรออยู่ไงสีหน้าเข้มเลย
พี่แกก็แต่งแทนตลอดเลยนะ
เออ
โอ้โห
ไม่เถียง เออ ไม่เถียง พี่บอลว่าเราดำเหรอ
เนี่ยเหรอเทนอย่ามาทักนะ ตามันตูบ
หมอตั้มมาไงให้หมอตั้มดูตา
มันเป็นสองชั้นเหรอ
หรอ
หมอตั้มเป็นหมอ
พี่ไบร์ทอยู่ไหน
แก้ได้เหรอคะตาตูบอะ
ถามไงดิพี่ก็ไม่รู้
มายังอ่ะ
ไม่รู้ว่าแม่กลับให้เล่นเอาปลาหมึกให้ไว้
ไปมารถตู้
พี่ไบร์ท
รถ
ดูดิมันจะเบลอ
มันเพเยอมั้งใช่ไหมมันเพเยอมันเพเยอนิดหน่อย
อะไรนะ
ตาตูบเคยเยอะ
มันเพเยอมันเลยเห็น
ก็ยังอยู่ข้างหลัง
มันถ้ามันไม่แน่นแล้วมันก็ติดไม่มิดแล้วต้องใช้
นี่ไง
หากล้วยมา
รถ
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่พูดเขาออกเอง
มันไม่หลุดแต่มันเหมือนมันไม่เรียบ
บ้านไว้
มันเลยเห็น
มันเป็นสีใสไม่ใช่สีเนื้อ ช่างมันเถอะมองข้ามมันไป
ข้ามข้ามข้าม
คือถ้าเนสจับขนาดนี้พี่คงไม่มองข้าม
ก็อย่าไปทัก
ถ้าพี่ทิพย์ไม่ทักอะทุกคนไม่สังเกต
ใช่คือพี่ไม่ได้สังเกตนะ
แล้วแต่ไม่แป้ง
ไม่ใช่แป้ง
แล้วมีอะไรติดตา
เทน
ติ่งอ๋อ
ติ่งอะไร
ง่ายนิดเดียวความรักติดตาก็จบ
ติ่งตาเหรอ
เอออยากได้ใกล้ๆมั่งก็สวยเนาะเฮ้ย
วันนี้
ใกล้กันไปเลย
ยิ่งใกล้ก็ยิ่งสวย
วันนี้ดูน่าจะมีเวลา
ยิ่งสวย
เออสวยจริงว่ะ
จ้าแม่ยืนขนาดนั้น
กลัวแล้วนะ
กลัวแล้วกลัวโอ้โหจะได้
กลัวแล้วเนี่ย
สวยจริงพี่ปอสวยจริงนะแบบหน้าแบบ
ไปยัง
วันนี้เนสตื่นเช้าใช่ไหม
ยังดิ รีบไปไหนล่ะ
ดูมีเวลาแต่งหน้า
จะรีบไปไหนล่ะ
ตื่นเช้าทุกวัน
จริงเหรอเช้ากว่าเที่ยงฮะ
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะ
หือจริงเหรอ
ไม่ก็แต่งอย่างนี้ทุกวัน
เอ้า
จริงเหรอ
แต่งแบบไปเรียนนี่แหละ
แต่งมาเป็นเรียน
จริงเหรอ
เช้าเวลาไปชมปางลงมาอย่างกับหน้าโอ้โห
ไม่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าปัดมาสคาร่านิดนึง
ไม่ได้ปัด
ใครมาพี่ปอมายัง
ดัดขนตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยขนตาแก้มชมพู
แก้มชมพูมีทุกวัน
แต่หน้าธรรมชาตินะ
เอาจริง ๆ แบบ
ไม่เนี่ยไม่เคยทารองพื้น
อย่างน้อยต้องมีคิ้วอ่ะ
เอ้ยอย่าไปย้ำดิคิ้วนี่ทำไมชอบย้
ใครไม่มีคิ้วบ้าง ดูเลยดาราคนไหนไม่เขียนคิ้วออกมานอกบ้านในประเทศถีบเลย
ำโอ้ยใครจะ
ก่อนด้วยจะได้ถีบ
ไม่มีนอกจากมีคิ้ว แต่ไม่มีอายไลเนอร์
เออ
ให้ ทุกคนต้องมีคิ้วกับแก้ม
เดี๋ยวตอน ที่ถีบนี่เป็นข่าวไว้นะโดนช้างเหยียบ
จริงๆถ้าไม่มีแก้มก็มีปาก
เอ้า
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าติดน้อง
อึ้งซังอึ้งซัง
อื่นฟังอื่นนี่อื่นอื่น
เฮ้ยอึ้งซังไม่เขียนคิ้วเลย
ใครอื่นสั่ง
โอ้ในคิมทันไง
เออกล้องนี้
โอ้ถ้าเนไม่กันคิ้วเหมือนในบ้านเนก็ไม่เขียน แต่ตอนนี้ถูกกันหนักมากเฮ้ยถูกกันเยอะมาก
น่ารักดี
พอแต่งหน้าแล้วก็เขาก็กันคิ้ว
กันค่ะ
ก็เลยต้อง
เพราะขนคิ้วนั้นลามมา
ไม่แล้วถ้าไม่เขียนแล้วมันคิ้วเป็นไงอ่ะ ไม่มีมองไม่เห็นอย่างเงี้ยเหรอ
อยากดู
มันเห็น
อยากดู
แรง
ไม่หมายถึง
กระดาษทิชชู่เปียกมาดิ
ไม่เอา
พี่โบกัส
ทิชชู่
มันคือมันก็
เลยพูดไม่รู้พี่ไม่พูดเลย
ไม่อย่างนี้ถ้าเกิดกลัวกลัวหน้าผากกว้างก็เขียนคิ้วสูงๆไงมันก็ใกล้กัน
เกี่ยวอะไรวะ
เป็นโกง
ก็เอาสกอตเทปติดตรงนี้แล้วก็เริ่มเขียนจากตรงนี้เลย
วันนี้พี่บอลเกรียนว่ะ
ต้นที่ว่างไว้อะไม่ใช่ก็สงสัยอะผมผู้ชายไม่ได้แต่งหน้าจะรู้ได้ไง
นี่พิษสงสัยเหมือนกระเป๋าพิษวันนั้นนะพี่บอลถามแบบกระเป๋าที่นั่งถามจริงๆจังอ่ะพี่บอลก็สงสัยแบบ
กันหนาก็ไม่รู้
เออเนาะ
โอ้ถามยังกับเป็นเจ้าหนูจำไม้โตขนาดนี้แค่นี้ไม่รู้
เอ้ยมาด้วยกัน
จำไว้
ไม่จริงพี่เต้เขาสงสัยเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่บอลสงสัยแบบถามแบบถามทุกแบบ
ก็อยากรู้ option เสริม
พี่กุ๊กอ่ะพี่กุ๊กมา
เอากุ๊กกุ๊กมาตรงกลางนี่กุ๊กกุ๊กกุ๊กมาตรงกลางเร็วๆกุ๊กมานี่
ไหนก็ได้
มา เออ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยเต็มที่
ใช่ไหม
คือตอนนี้หัวจะติดกันหมดเลย
วันนี้สวยถ่ายเลยเห็นด้วย
นี่แดดแดดแดดลง
ตอนเลิกกันหน้าตาแบบนี้ไหม
พี่บอลก็รออยู่ตอนเลิกไง
ใช่ก็จะรออยู่
ตอนเลิกกันหน้าตาแบบนี้ไหม
ไม่หรอก
ถ้าเขาจะให้พี่รอไหมอะพี่จะนั่งรอตรงนี้แหละจะเงียบ
ป่าต้องไปทำ
คือจะเงียบๆเลยจะนั่ง
ไม่วันนั้นพี่ไปบอกใช่ป่ะในลองถามพี่โอพี่เอ๋อะ
ไม่มันเลิกเร็ว
ถามพี่โอไม่ได้พี่โอไม่รู้ พี่โอไม่ใช่เจ้าของบ้านพี่โอเป็นแฟนคลับ
ผมบอกแล้วให้ใส่
ที่เขาบอก
ชุดเขียวมาพรางตัวกับต้นไม้หมดเลย
มันดึกมั้งอันนั้นมันดึกเที่ยงคืน
กลางคืนไงแต่นี่มันกลางวันไงแค่5 โมงเย็นเองนะจะนั่งรอ
รอนะแฟนคลับเงียบ
เนี่ยจะนั่งนอนกันตรงนี้แหละ
เนบอก
จะนอนนี่แหละ
นี่ดังกว่าแน่นอน
เน็ตอยากให้เงียบป่ะเอาไพ่มาตลับหนึ่งเนี่ย
มันดังกว่าเดิมนะ มันดังกว่าเดิม
จะดังกว่าเดิม
ป๊อกเก้าป๊อกแปด
ใส่ลมมาเดิม
เน่เห็นยังมิ้นเอามาคืนแล้วนะ
อะไรอ่ะ
มันตะก๊อบ
เกลียดมิ้นเนี่ยเจอหน้าหน่อยดิ
เจอหน้าอาจจะไม่เหมือนมิ้นก็ได้
อาจจะเหมือนเลย เอ้าพี่บอลของพี่บอลน่ะ
พี่บอลบัว
อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเฉย
วันนี้พี่บอลกินยาลืมเขย่าขวดปะวะ
จริงกินยาทำไมแน่เลย
พี่บอลกวนแบบวันนี้พี่บอลก็กวนเลย
ต้องมาเสียบแน่เลย
เอาไบร์ทนอนหลับเพลินหรือไง
ไม่เสียใจอยู่
เสียใจแมนยูเมื่อคืนไบร์ทเสียใจแมนยูอยู่
ๆใบมาตาแดงเลย
อ๋อเดี๋ยวพี่พูดถอยให้ไปใบเองแหละ
พี่ผู้พี่ผู้เห็นป่ะเขามาเสียบแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่แย่เลย
พอใบมาแล้วก็ชี้นู่นใบเห็นหางแถวไหม
นะ
ใบมาทีหลังต้องเข้าใจ
ช่องหาย
ใช่ใช่เพราะมันกลางวัน
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ก็
อ้าวมาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
เห็นไหมช้าไปเสี้ยววินาที
ตายยากตายยาก
ช่องหาย
นี่ไงพี่ปู้ก็ถอยให้น้องดิ พี่ปู้ถอยจริง ๆ ด้วย พี่ปู้ถอย
ก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
อ้าวเนทรถออกไปมา
เน็ตเน็ตรถอันนี้แล้วรถดอกเหรอไบร์ทมาไง
ขอแบบรถขนรถอ่ะ
รถยกรถยก
ไปอ่ะเขาจะจอดชั้นสองอ่ะพี่บอลซื้อไว้หน่อยสิ
มี
เออ
มี
เอามาที่หลังอ่ะ
เออที่
สามชั้นจะได้แฟนคลับขึ้นไปจอด
ไม่ไอ้รถยกที่เป็นรถสไลด์รถที่จอดข้างบนน่ะที่อู่มี แต่ว่าพี่ขับไม่ได้เว้ย
มันเล็กไปเหรอ
ห้องโดยสารพี่เข้าไปไม่ได้พุงติดพุงอะไร
พี่เอาพวงมาลัยออก
เข้าไปแล้วหมุนไม่ได้
ไปขับหน่อย
เอาจริงเหรอ
จริงๆเข้าไปแล้วหมุนไม่ได้โคตรหา
เปลี่ยนแบตหมด
พี่บอลดูดิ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 
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นแหละ
ถ้าไปชนไม่ได้โกรธ
แล้วยังเจ็บอยู่ไหมอะหน้า
ใบใส่เสื้อดำไว้อะไรไว้จริง
พี่บอลอย่าพูดเยอะได้ไหม
เออพี่บอลวันนี้พี่บอลแปลกๆปะวะ
ไม่รู้สึกอะไรเพราะเมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะ
เออ
คือพี่บอลรู้ได้ไงใคร
ผีหลอก
ใครเชียร์ผีบ้างเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย
หน้าเศร้าๆ
เชียร์เชียร์
หน้าเศร้า
พี่บอลเป็นเด็กอะไร
เด็กหงส์
เอ้ยกระตือ
เด็กโคง
ไอเนี่ยรู้ได้ไงวะ
เน็ตเกียนพี่บอล
เลยน่ารักดีออกพี่บอก
รู้งี้ไปเรียนปีหนึ่งพร้อมเนสดีกว่า
แล้วไปดึงต้นไม้เขาหลุดหมดแล้วนะนะ
อยู่ตรงนี้ก็พอเน็ต
เกิดใหม่
เขินอะไรฟะ
เกินไม่ได้เขินเลย
ใส่วงแห้ง
พี่มือกีตาร์เราให้อภัยอย่าไปดังพี่เลยเราจะไม่มีดนตรีเพราะ
โอเค โอเค